ตื่นเช้ามามื้อนี้พี่น้องต้อนรับกับความจวดจ้าดจ้า สวัสดีทักทายค่ะแซ่บนัวครัวช่อฟ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ด อ่อมกบพี่น้องอ่อมกบใส่บักหุ่งเหิ่ม กบที่อ่อมมื้อนี้กะสองโตพี่น้องแต่ว่าเป็นกบย่างเด้ ตำเครื่องกะพริก หอมแดงตะไคร้พี่น้องจ้าสามอย่างตำให้เข้ากันแล้วก็เอามาผัดพี่น้องผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆจักหน่อยหนึ่งก่อน จักเป็นหอมเลยมันหยังพี่น้องทั้งไอทั้งจาม ผัดเครื่องหอมแล้วนะพี่น้องนะช่อฟ้าก็เอากบมาใส่จากกบมื้อนี้ก็จะเป็นกบย่างพี่น้อง ช่อฟ้าอยากได้กบสดนั่นแหละแต่ว่าไปซื้อแล้วมันบ่มีอยู่ตลาดมันมีแต่กบย่างเพิ่นย่างไว้ไม้ละสองตัวตัวละสามสิบบาทไม้ละหกสิบบาทพี่น้องจ้า ก็พอดีเอามาแกะเอาแต่เนื้อพี่น้องจ้า พอย่างแล้วแกะเอาแต่เนื้อมันก็สิแกะง่าย แกะได้แต่เนื้อแล้วบัดนี้ก็เอามาผัดผัดกับเครื่องพี่น้องให้มันหอมๆแล้วก็ใส่ปลาร้าทัพพีหนึ่งพี่น้องจ้าผัดหอมๆผัดให้มันหอมๆแล้วก็ ใส่น้ำล้างครกพี่น้องจ้าใส่น้ำล้างครกแล้วก็ใส่น้ำล้างขวดปลาร้าพี่น้องเพราะว่าปลาร้าหมดพอดีหมดขวดนี้เด้พี่น้องบ่แม่นหมดบ้านเพราะว่าหมดบ้านนี่ก็คือยังมีอีกหลายเพราะว่าช่อฟ้าซื้อเป็นแพ็ค <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้องซื้อทีหนึ่งก็เป็นแพ็คไปเลยนะคะ เติมน้ำเรียบร้อยแล้วก็ตะล่อมตะล่อมจักหน้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็สิปิดฝาบัดนี้ปิดฝาปล่อยให้มันเดือดจักหน่อยหนึ่งกบย่างมันก็สิแข็งๆจักหน่อยเนาะพี่น้องแต่ว่าเวลาเราออกมาแกะเอาแต่เนื้อมันก็สิง่าย บ่มีกระดูก พอเรา ปิดฝาเรียบร้อยแล้วมาเปิดเบิ่งพี่น้องก็เอาเจาะพอดีพอดีรู้สึกว่าพอดีแล้วก็สิใส่บักหุ่งเหิ่มบัดนี้พี่น้องจ๋านี่บักหุ่งเหิ่มใส่บักหุ่งแล้วแล้วก็สิคนจักหน่อยหนึ่งคนแล้วแล้วก็สิตะล่อมตะล่อมให้มันเข้ากัน แล้วก็สิปิดฝาไว้จักประมาณสิบนาทีพี่น้องให้บักหุ่งมันสุกจ้าครบสิบนาทีก็มาเปิดเบิ่งพี่น้องบักหุ่งก็เริ่มสุกแล้วจ้า
น้ำอะเจาะพอดีเลย ซิมกันเด้อพี่น้องว่านัวบ่ ผงปรุงรสนิดหน่อย
ซิมเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยนัวปานใดพี่น้องก็เลยเติมผงปรุงรสไปช้อนหนึ่งจ้าเติมแล้วบัดนี้ก็คนตะล่อมปอมแปมให้มันเข้ากันอีกสักนิดหนึ่งพี่น้องจ้า พอเข้ากันดีแล้วบักหุ่งสุกบักหุ่งก็สิสุกดีแล้วนะช่อฟ้าก็สิใส่เป็นผักหอมบัดนี้พี่น้องนี่ผักหอมผักกะแยงใส่อ่อมกบเนี่ยก็คือสุดยอดแล้วพี่น้องจ้าแล้วก็เอามาใส่นำกันกับบักหุ่งเหิ่มนี่อ่อมกบใส่บักหุ่งเหิ่มใส่ผักกะแยงนี่มันเป็นอิหยังที่ฟินมากหอมหอมพี่น้องจ้า แล้วก็เข้ากันดีคักพี่น้องผักสองอย่างนี่กับอ่อมกบนี่กับกบนี่ก็คือเข้ากันดีคักพี่น้องจ้า คนบ่ลุกปุ๊บปั๊บปิ้นไปปิ้นมาตะล่อมต่อมแต้มให้มันเข้ากันเรียบร้อยพี่น้องจ้า บักหุ่งก็สุกแล้วผักกะแยงก็สุกแล้วหน้าที่นี้สิบอกว่าหอมหอมพี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะช่อฟ้าก็สิทำการตัก ไปกินจนตัวบัดนี้พี่น้องจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิกินข้าวนำช่อฟ้ามาจ้าไปกินข้าวกันค่ะทีนี้